สวัสดีครับผมนายอำเภออุ้มผางนะครับวันนี้เราอยู่ที่สวน ศูนย์ OTOP อำเภออุ้มผางนะครับศูนย์ OTOP แห่งนี้เป็นศูนย์ที่จัดจำหน่ายสินค้าของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภออุ้มผางของเราครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟกิโลซูนะครับ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้ากะเหรี่ยงนะครับที่เขาเอามาขายในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นเสื้อผ้าของนักเรียนนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนะครับอย่างเช่นกล้วยฉาบ แล้วก็เป็นข้าวนะครับเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับเราก็เอารวบรวมมาจำหน่ายไว้ที่นี่นะครับโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย ก็จะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาแวะ อำเภออุ้มผางเพื่อเที่ยว น้ำตกหรือว่าก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในอำเภออุ้มผางนะครับ ถ้าก็เราก็จะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าท่านมาเที่ยวอุ้มผางแล้วนะครับอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมศูนย์ OTOP อำเภออุ้มผางแห่งนี้ครับ
อะไรบ้าง
ครับวันนี้ศูนย์ OTOP ของเราจำหน่ายอะไรบ้างครับ
มีเสื้อผ้ากะเหรี่ยง อย่างเช่นเป็นชุดสาวชุดยาวอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเสื้อแม่บ้าน
นี่เป็นเสื้อ
คนที่แต่งงานแล้วค่ะเสื้อผู้หญิงค่ะ
อัน นี้เสื้อนะครับแต่อันนี้เป็นชุดกระโปรงเลยนะครับ
จ้ะ ชุดยาวค่ะ
ชุดยาวใส่
ชุดสาว
ทั้งตัวเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่เฉพาะเสื้อนะครับ มีอะไรอีกครับอันนี้เป็นี
ม สโลง แล้วก็เป็นย่ามค่ะ
ย่ามนะครับเป็นย่ามทอมือนะครับ
ค่ะ ย่ามทอมือเวผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติค่ะ
ย้อมสีธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ
จากที่ไหนครับนี่
จากแม่จันค่ะ
อันนี้แม่จันนะครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้คือ
เสื้อผู้ชายค่ะ
เสื้อผู้ชายนะครับ
ใช่ใช่
มีหลากหลายนะครับเสื้อตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าพาคอค่ะเนี่ยเป็นผ้าคลุมไหล่อันนี้ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่นะครับผ้าคลุมไหล่
ใช่อันนี้เป็นผ้าพาคอ
หลายสีเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ
แล้วนอกจากผ้ามีอะไรบ้างฮะ
นอกจากผ้าแล้วมีกล้วยฉาบ
การเดิน
จะมีกล้วยฉาบของแม่กองเก่าของพี่เหนือแล้วก็สมุนไพร แล้วก็ไอ้ เนี่ยของขมิ้นชัน
สมุนไพรขมิ้น
แล้วเจ็บพลังนี่ค่ะ
ชัน โอ้
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่ของฝากนะฮะ
นี่คือ
อันนี้เป็นของฝาก จากอำเภออุ้มผางของเรานะครับ มีกล้วย เลิศรสนะครับกล้วยออกทีวีแล้วนะครับกล้วยนี้อร่อยมากนะครับเชิญแวะซื้อเป็นของฝากได้ครับ ทางนี้คือ
นี่เป็นสบู่สมุนไพรค่ะแล้วก็เป็นแชมพู มีทั้งสบู่จาก
สบู่สมุนไพรแล้วก็เป็นแชมพูนะครับ
ปูสมุนไพรค่ะ
ซึ่งเป็นสูตรธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
ผลิตจากเห็ดเยื่อไผ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อันนี้เป็น ผงมะตูม
ผงมะตูม
อันนี้เป็น ขิงผง
ขิงผงครับเอาไว้ชงกับน้ำร้อนดื่มเช้าๆนะครับ
อันนี้จะเป็น สมุนไพรชุดยาดองค่ะ
สมุนไพร เอาไว้ใส่ยาดองเป็นเจ็ดพลังนะครับสูตรสมุนไพรของที่นี่นะครับ